อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวเธอไปยมมาบาลไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ อารูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ช่วงนี้รำวงสามช่าแล้วกันนะ พิเศษสำหรับพี่ๆชมรมกีฬาปราการด้วยแล้วกัน เดินทางกันต่อแล้วกันนะ มีบ่น้อแม่ฮ้าง แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เอ้ย เย้ ชา